สวัสดีครับ วันนี้ช่องบ่าวฉลองนะครับเนาะ วันนี้มาปล่อยว่าว ลมล่างกับบ่ทันมีนะครับ แต่ว่าลมเทิงพอจวดอยู่ครับ เบิ่งเชือกครับ เชือกสายพานเบอร์ 1.7 นะครับเนาะ ตึงเปี้ย เอาจุฬาขึ้นครับ ฟังเสียงสนุกครับ ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนะ ช่องบ่าวฉลองครับ วันนี้วันที่ 1 มกราครับ 67 เนาะครับเนาะ เป็นปีใหม่ครับผม เดี๋ยวบ่าวมาขึ้นครับ นี่ครับ เชือกสายพานครับ กับฟุยแน่นะครับ <laughs>